อุลสยายา บินชนิดา ปอยติชดา คิดหอหวัง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังซ่วง มีหนังซ่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทางมึงม่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้ว
ก็ โอ้ยก็ ครับก็ ครับก็กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมก็มาเล่นเกม ROV ซึ่งห่างหายไปนานมากมั้ง วันนี้ผมก็มาเล่นบทจัดอันดับเพื่อไต่แรงขึ้นไป คอม เฮ้ยคอนอยู่เด้อนะ เริ่มกันเลยดีกว่าครับผมวันนี้ผมก็ ไม่ได้ไปไหนไปไหนครับ ยังอยู่บอลเหมือนเดิม แบบเดียวครับผม คุณเห็นภาพตัวนี้ไหมครับ น้องหมาน่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเนี่ยครับ ซึ่งยังไม่มีทุน จะมาตั้งกล้องให้เห็นหน้าครับ ก็ขออภัยด้วยนะ <laughs> ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน ถ้ามันไกลๆเดี๋ยวผมเอาออก <laughs> นี่ผมก็จะมาเล่น อะไรดี เอาอะไรดีให้มันฟาร์มได้ ไม่อยากฟาร์มอ่ะ เฮ้ย อยากฟาร์มอ่ะ เรื่องนี้ไม่มีอะไรมากแย่งแม่งเลย กดไปกดไป กดไป เรียบร้อย ตัดเป็นตัวเกมกันเลยดีกว่าครับผม อ้าวยังอีกยังไม่ตัดเป็นตัวเกมอีกเอา ไปสิ ก็ จะไปแยกป่าฝั่งนู้นนะครับ เราต้องเพิ่ม speed แล้วไป เฮ้ยอันนี้คนอันนี้มันอะไรครับเนี่ย มีแมวมีแมวมีทรงมีทรง ไม่ใครหรอก อันนี้เดี๋ยวมานี่สิ อย่าเกิดแล้วแย่งป่าฝั่งนู้น โอ้ทำไมมันเบาจังเลยอ่ะ ดูแล้วผมเดินมาทำไมเนี่ย เฮ้ยตายเลยโอ้โหผมไม่น่าเดินมาเลยอ่ะโอ้โหเอ้ยโอ้ผมไม่น่าเดินมาเลยอ่ะโอ้โหเอ้ย เอาให้ตายเอาให้ตายมาแก้ ตายแล้วก็ออกของนี่ คือตอนนี้อยู่แรงประมาณนี้ครับเราก็เดินประมาณไหนก็ได้ครับเราไม่ซีเรียสนะฮะ เพราะว่าถ้าจะซีเรียสก็หนูนะครับแรงแพทอะครับ ซีเรียสคือแบบห้ามเดินมั่ว เดินอะไรเลยเพราะว่ามันจะตึงแล้วนะฮะ แรงแพทประมาณ3 ขีดอะครับประมาณนั้น ช่วงนั้นน่าจะมีน้องๆเยอะ เก่งว่ะ เก่งเกิน อันนี้น่าจะคนนะครับ เขาช่วย เราก็แย่งเขาป่าแป๊บหนึ่ง อ๋อเขาทุบหัวก่อน เขาทุบหัวเสร็จเราก็ทุบกลับ เรียบร้อยครับ ก็ต้องแย่งป่าเขาไม่ให้เกิด โอ้ยอยู่ๆก็โดนยิง
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
อุ้ย ไปดีกว่าเราไม่อยู่แล้ว
Ally has been defeated.
อุ้ยสวย
An enemy has been defeated.
เราต้องฟาร์มให้เกิดก่อน เกิดก่อนป่าเรานะครับตอนนี้เราเป็นคนมั่วสุมนะฮะ เดินมั่วนะครับอุ้ยเจ็บอยู่นะ ก็จะเปลี่ยนของแป๊บหนึ่ง เอ้า เหมือนมาตบไก่อะครับตอนนี้ <laughs> ผมดูเพื่อนเข้าก่อน เพื่อนดีจริงๆเพื่อนจะตายแล้วเพื่อนจะตายแล้วเราจะไม่ช่วยจริงๆหรือ เพื่อนจะตายแล้ว เพื่อนจะ อุ้ยโทษ sorry เราช่วยเพื่อนไม่ทัน เรามัน ไม่อยากพูดอะ ปล่อยเพื่อนตายได้ไงเนี่ย เราทำอะไรลงไป เราหนีก่อนเลย เอ้ยเราไม่ได้ว่ะ อุ้ยเอาว่ะเพื่อนเก่งเพื่อนเก่งเรายังปาก่อนจบรีบจบรีบจบนะเราได้เลยไม่ได้เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่ได้กดดูคลิปเรา อย่าเพิ่งรีบจบมันไม่มีคลิปให้ดูเข้าใจผมเลยเนี่ยอย่าเพิ่งรีบจบขอร้องโอ้โห ไม่มีไฟใช้อย่าเพิ่งรีบจบตายไปตายไปตายไปมา เอา เราจะเก็บย้อนเราจะฟ้าเก็บย้อนเก็บย้อนเก็บย้อนมันมาแล้วมาแล้วเอา ยิงยิงยิงไม่ใช่เทวยิงเทวยิงเทวยิง พี่ไปเองพี่ไปเอง พี่เก็บเอง อุ้ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้เก่ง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  อะไรครับเนี่ย ไม่ใช่หน้าตาเฉยเข้าไปเข้าไปตายเข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไปเข้าไปตาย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 มันต้องเป็นคลิปมันต้องเป็นคิวผมมันต้องเป็นคิวผมแย่งผมได้ไง เหมือนเก่งอุ้ย แกไม่คิดผมบ้างเหอะ อันนี้ก็โง่จัดเนาะ เข้าไปเข้าไปเข้าไปเรื่องเขา ก็หัวแตกครับโอ้โห ไม่เหลืออะไรให้แล้วกูไปแล้ว แถวนี้แหละแถวนี้แหละ อยู่แถวนี้แหละเรายังไม่กลับ เรายังไม่กลับ หัวโยกหัวโยกโอ้โห โอ้ยโอ้ยเกินเกินเกิน เกินเกิน มันเกินไป เออเออเออ กลับกลับ เก่งเก่ง ทุบหัวโยกทุบหัวโยก ทุบหัวโยกไปหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ จบเกม
กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
มินชนิดา ปอยติชดา คิดโหวัง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทำมึงม่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำลือลวงเอามึงไปคั่วอยู่ไงพี่แกงเดี๋ยวเธอท่ามาเดี๋ยวเธอท่าตั้งแข่งเอาไงกังวะไอ้เหี้ย มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะ